สวัสดีค่ะณชา ณชยาพรนะคะ ค่ะประจำอยู่ที่ True Shop นะคะ สาขาศรีษะละเลิงค่ะ วันนี้ค่ะก็จะมา พานะคะทุกคนนะคะมารู้จักกับ True Alpha ห้า จี ที่เป็น product ใหม่ของเราค่ะ เป็นเครื่อง ห้า จี สเปคคุ้มนะคะ ราคาเบาๆค่ะ วันนี้เราก็จะพาทำความรู้จักกันนะคะ กับตัว True Alpha ห้า จี ตัวนี้ค่ะ ค่ะ ตัว True Alpha ห้า จี ของเรานะคะ แกะกล่องออกมาก็จะมีตัวเครื่องค่ะ ด้านในนะคะ ตัวกล่องก็จะมีในส่วนของตู้อุปกรณ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ข้างในกันดีกว่านะคะ ค่ะ แกะกล่องออกมาแล้วนะคะ ตัวอุปกรณ์ในกล่องค่ะ ก็จะมีให้มาครบครันมากเลยนะคะ ก็จะมีในส่วนตัวเข็มจิ้มซิมค่ะ มีคู่มือการใช้งานนะคะ พร้อมกับการประกัน สิบห้า เดือนค่ะ ตัวนี้ประกันเปลี่ยนเครื่องให้ใหม่ภายใน สามสิบ วันค่ะ อุปกรณ์ในกล่องนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวสายชาร์จค่ะ ตัวหัวชาร์จนะคะ แล้วก็มีตัวของตัวหูฟัง รุ่นนี้ของเรายังแถมตัวหูฟังมาด้วยนะคะ และแก้วที่สำคัญค่ะ มีเป็นเคสใสนะคะ ตัวนี้ มีเคสใสมาให้นะคะ ตัวนี้เป็นเคสใสอย่างดีเลย ใส่แล้วตัวเครื่องสวยงามค่ะหรูหรา เห็นตัวเครื่องภายในค่ะ สี เห็นสีชัดเจนค่ะ และตัวนี้ค่ะพิเศษเลยก็จะมีในส่วนของตัวขาตั้งนะคะ เอาไว้ติดเคสนะคะ ตั้งโทรศัพท์มือถือเพื่อเอาไว้ดูซีรีส์ได้นะคะ ค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นค่ะ ตัวสายชาร์จนะคะ ตัวนี้จะพิเศษกว่า หลายๆแบรนด์เลย ก็คือตัวสายชาร์จจะให้เป็นสายชาร์จที่เป็นแบบ Type C to Type C นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบชาร์จไว ยี่สิบ วัตต์ด้วยค่ะ ตัวนี้ก็ให้มาที่ค่อนข้างแบบ จะดูดีกว่าของแบรนด์ตลาดหลายๆแบรนด์เลย ถัดมาค่ะสำหรับตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องของเราตัวนี้ค่ะจะได้หน้าจอขนาดใหญ่นะคะ หกจุดห้า นิ้วค่ะ ตัว หกจุดห้า นิ้วตัวนี้ความละเอียดหน้าจอนะคะ จะเป็นแบบ เอช ดี Plus ค่ะ ทำให้การใช้งานหน้าจอค่ะ ค่อนข้างที่จะคมชัด สีสันสดใสค่ะ เพราะจอตัวนี้จะใช้พาเนลจอเป็นแบบ ไอ พี เอส ทำให้เราอะค่ะ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้เต็มตาและสบายตามากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหน้าจอค่ะ มาพร้อมกับ ในส่วนของตัวเลนส์กล้องนะคะ ที่เป็นแบบ water drop นะคะ ก็คือเป็นติ่งกล้องหยดน้ำ ทำให้ไม่บดบังพื้นที่การใช้งานของหน้าจอค่ะ ทำให้เราอะค่ะเล่นเกมได้เต็มตา ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ก็จะมาพร้อมกับความละเอียดกล้องหน้านะคะ ตัวนี้กล้องหน้าจะได้กล้องหน้ามาที่ แปด ล้านค่ะ ทำให้ถ่ายภาพเซลฟี่คมชัดนะคะ สวยงาม เดี๋ยวเรามาดูความละเอียดกล้องหน้ากันค่ะ ตัวนี้ยังมีในส่วนของตัวโหมดนะคะ ที่เพิ่มเข้ามาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดแต่งภาพสวยนะคะ ตัวนี้ ค่ะ ตัวนี้ในโหมดของสวยงามตัวนี้ค่ะ เวลาเราส่องที่หน้านะคะ เขาก็จะบอกอายุของเราได้ด้วยค่ะ ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ตอนนี้เป็นผู้ชายไปแล้ว แล้วก็จะมีในส่วนของตัวโหมดที่เป็นภาพถ่ายสติกเกอร์ค่ะ ตัวนี้ เป็น Face Cube ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวถ่ายภาพบุคคลค่ะ ตัวนี้สามารถปรับระยะชัดลึกนะคะ การถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้นะคะ ตัวนี้หมดห่วงเรื่องกล้องค่ะ เพราะว่าสามารถถ่ายสวยครบทุกระยะ เพราะตัวกล้องหลังค่ะ ให้ความละเอียดนะคะ มาอยู่ที่ สิบหก ล้านค่ะ เป็นกล้อง สาม ตัว มีทั้งเลนส์ที่ถ่ายช่วยในการถ่าย หน้าชัดหลังเบลอนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเลนส์ที่เป็นเลนส์ macro ถ่ายระยะใกล้ค่ะ เรามาดูในส่วนของตัวกล้องหลังกันนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของตัวกล้องหลังค่ะ ตัวนี้ก็จะมีอย่างที่แจ้งเลยค่ะ มีโหมดถ่ายภาพบุคคล สามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอในส่วนของตัวบุคคลได้ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเลนส์ macro ตัวนี้ถ่ายระยะใกล้นะคะ เดี๋ยวจะเรามาลองถ่ายดูนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายออกมา ตัวหนังสือคมชัดค่ะ ตัวนี้ หมดห่วงเรื่องกล้องนะคะ ถ่ายครบ ชัดทุกระยะจริงๆค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวโหมดที่เป็น สติกเกอร์มาให้เหมือนเดิมนะคะ กล้องหลังมีโหมด Beauty ค่ะ ตัวนี้ โหมดถ่ายสวยงาม แล้วก็โหมดถ่ายวิดีโอค่ะ ตัวนี้ให้มาครบครันมาพร้อมกับกล้องหลังที่เป็นไฟแฟลชนะคะ ดีไซน์ตัวเครื่องค่ะภายนอก ดีไซน์ตัวเครื่องค่อนข้างสวยงามค่ะ สีสันหรูหรา ตัวเครื่องไม่ได้เรียบโล้นเกินไปนะคะ เพราะว่าตัวเครื่องจะมีลาย ตัวเลนส์กล้องตัดกับสีเงินเงาค่ะ ทำให้ตัวเครื่องดูหรูหรามากยิ่งขึ้น มีสแกนลายนิ้วมือค่ะ เพิ่มความปลอดภัยเข้ามาค่ะ สแกนลายนิ้วมือได้ สแกนใบหน้าได้นะคะ ส่วนด้านล่างค่ะ ตัวเครื่องนะคะ จะมาพร้อมกับ ตัวสายชาร์จที่เป็นแบบ Type C มีไมโครโฟนค่ะ มีถาดซิมนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ Dual SIM นะคะ ลำโพงหนึ่งตัวนะคะ ส่วนด้านซ้ายตัวเครื่องตัวนี้จะเป็นเรียบๆค่ะโล้นๆไม่มีอะไรเลย ด้านขวาตัวเครื่องค่ะ จะมีในส่วนของตัว อ่า เพิ่มลดเสียงค่ะด้านบนค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวปุ่ม power ค่ะ เปิดปิดเครื่องนะคะ restart เครื่อง ด้านบนตัวเครื่องค่ะเรียบๆสเปคตัวเครื่องตัวนี้นะคะ จะรองรับ ห้าจี ค่ะ ในเรทราคาที่ค่อนข้างคุ้มเลยนะคะ จากปกติตัวเครื่อง ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่ะ รองรับ ห้าจี ใช้งานค่ะ ส่วนตัวแรมนะคะ ตัวนี้จะได้แรมสี่ค่ะ ความจุภายในตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก สามารถเก็บภาพความจุต่างๆได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยตัวนี้ แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ค่ะ พร้อมกับชาร์จไว ยี่สิบ วัตต์ ส่วนในส่วนของตัว Android ค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นะคะ เป็น Android เวอร์ชันที่ค่อนข้างใหม่เลย ทำให้เราสามารถใช้งานของตัวเครื่องได้ค่อนข้างที่จะยาวๆเลยค่ะตัวนี้ ค่ะมาพูดค่ะ รวมๆนะคะ สเปคตัวเครื่องตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในการใช้งานทั่วไปค่ะสำหรับตัว True Alpha ห้า จี True Alpha ห้า จี ของเราค่ะได้กล้องนะคะที่สวยงาม คมชัดทุกระยะทั้งกล้องหน้ากล้องหลังค่ะ ดีไซน์ตัวเครื่องเรียบหรูสวยงามค่ะ สเปคที่ค่อนข้างจัดเต็มมาพร้อมกับตัวแรมสี่ค่ะ ความจุภายในตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ค่ะ ส่วนราคานะคะ ตัวนี้เปิดตัวมาที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และมาพร้อมกับตัวโปรโมชั่นพิเศษของ True เรานะคะ ตัวนี้ค่ะ รับเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บาท ตัวนี้ไม่ต้องชำระค่าบริการรายเดือนล่วงหน้าค่ะ ลูกค้าซื้อเครื่องในราคานี้ได้เลย พร้อมกับรับอินเทอร์เน็ตนะคะที่เป็น ห้า จี ได้ สิบ จิก หลังจากนั้นสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า เมกไม่อั้นไม่ลดสปีด โทรได้ทุกเครือข่าย หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีค่ะ โทรฟรีในเครือข่าย True นะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครั้งละไม่เกิน สามสิบ นาที ในแพ็กเกจราคาแค่เดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สุดคุ้มแบบนี้ค่ะกับตัว True Alpha ห้า จี ค่ะ สเปคคุ้มโดนใจกับราคาที่โดนนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้ค่ะจบกันไปแล้วนะคะกับรีวิวคร่าวๆนะคะของตัว True Alpha ห้า จี นะคะ ตัว True Alpha ห้า จี ของเราค่ะ ฝากไปด้วยนะคะกับที่ True Shop สาขาศรีษะละเลิงค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ